สวัสดีพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ลม ลมวีวี บ่ฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้คือฝนสิตกนี่ล่ะคือตกทางใดบ่ ฝนสิตก แห้ง อากาศอากาศ อากาศเย็นเย็น ลมวีวีพี่น้อง หกโมง หกโมงครึ่งบ่ทันได้นั่นปานใด เห็นบ่พี่น้อง ดวงจันทร์มื้อนี้งามงาม โอ้เห็นบ่พี่น้องบนตึกสูงสูงพุ่น อ่านางคืออีเกิ้ง บ้านเฮาเอิ้นอีเกิ้งเนาะ ภาษาไทยคือดวงจันทร์เด้นั่นพี่น้อง ออกมารับรับลมอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เอาวิวกรุงเทพให้ให้พี่น้องเบิ่ง ที่นี่คือกรุงเทพเบิ่งนะ รู้สึกว่าอากาศดีมื้อนี้ บ่อยากเข้าบ้านเลยวะ ยืนอยู่หน้าบ้านกับต้นไม้กับยุงก็หลายบาดที่นี่พี่น้องเลย อะไรอ่ะ อ๋อ ลมวีวี ลมพัดวีวี บ่อยากเข้าบ้านเลยพี่น้องเลย เบิ่งใบไม้ ลมดีปานใดนี่ อากาศดีดี ว่าตึกใหญ่ๆตึกสูงสูง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิป